ขนมทองเสน่หาของบ้านดูธรรมจับมือกับบ้านออมขนมมงคลหน้าตาจะเป็นอย่างนี้สวยๆงามๆเหมือนชื่อแบบนี้นะคะ คุณครูคะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะคะ ว่าขนมทองเสน่หาเนี่ยที่มาที่ไปของแรงบันดาลใจทำไมทำขนมอันนี้ให้มันคงอยู่ไว้กับ บ้านดูธรรมและขนมบ้านออมจ๋าอันนี้
ขนมทองเสน่หาเนี่ยนะคะ
พี่นุ้ย
มันจะเป็นลูกผสมระหว่างขนมกลีบลำดวน กับขนมผิง แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องอบ คือเราตอกแล้วเราทานได้เลย เก็บได้ไว้2 อาทิตย์ แต่ไม่น่าถึงอะค่ะ วันเดียวก็น่าจะหมดแล้วกล่องหนึ่ง
ใช่เลย ไม่พอด้วยแหละหนึ่งกล่องเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันไม่มัน ละลายในปาก แต่ละสีที่ต่างกันนี่คือส้ม เราใช้ผงส้ม spray dry นะคะ top ด้วยกลีบส้มอบแห้ง แล้วก็สีชมพูนี่จะเป็นกุหลาบค่ะ เราจะใส่ผงกุหลาบ spray dry แล้วก็ที่เห็นเป็นจุดดำๆนี่คือ กลีบกุหลาบเราเอามาปั่นนะคะ อันนี้เป็นเมลอน ก็ใช้ผงเมลอน spray dry เหมือนกัน ถ้าส้มเนี่ยมันก็จะมีความอมเปรี้ยวนิดๆกุหลาบมันก็จะหวานนวลๆนะคะ
แล้วถ้าอยากฝึกทำแบบนี้ต้องยังไงคะพี่นุ้ย
ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยนะคะบ้านดูธรรมค่ะ
นะบ้านดูธรรมแล้วเราก็พาขนมบ้านออมมาฝึกให้ทำพี่ยอมบอกว่ามาจากสุพรรณนี่แหละใกล้ๆสนุกยังไงพี่ยอมว่ามาสิ
ชอบทำขนม แต่แบบนี้ไม่เคยทำ สนุกดี แล้วมีสมาธิด้วยค่ะ
อ๋อต้องมีสมาธิก็คือตอกแล้วไม่แตกใช่ไหม
อ่า
นี่มาจาก
ได้ทำสมาธิ
อะไรนะลืมแล้วนนทบุร
นนทบุรีค่
ี
ใจสงบ
ะ อันนี้ก็ได้
ทำให้เรามีสมาธิ
เดิมทีเราไม่เคยรู้จักขนมทองเสน่หาเลยว่าเป็นยังไง วันนี้เราก็ได้รู้จักแล้วว่าขนมทองเสน่หาเนี่ย มันเป็นขนมที่น่าสนใจ แล้วก็
ความหมายดีด้วย
ขั้นตอนการทำค่ะ ความหมายก็สุก็ดี แล้วก็ขั้นตอนการทำก็คือว่าเราต้องมีลำดับขั้นตอนในการใส่อะไรลงไปเป็นขั้นตอนนะคะทำให้เรามีสมาธิ
ดีมากจบด้วยสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำเพราะงั้น
จดจ่ออยู่กับมันนี้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิที่วัดเนอะทำสมาธิจากการทำงานอ้าวพี่ปานนครปฐมว่ามาอีกคนสิ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยทำขนมค่ะ ก็เลยได้ดูจาก เพจก็เลยมาสมัคร กับบ้านดูธรรมค่ะ อยากลองทำขนมทองเสน่หาดูว่ามันมีความหมายดีอะค่ะ
นะ
ไหนหาไป
ค่ะ
กินแล้วมีเสน่ห์เลยเนาะพี่ปานเนาะ
ก็ถือว่า เป็นที่วัด
ดีใจค่ะทุกคนถ้าอยากฝึกทำแบบนี้อีกรอบหน้าจัดเดือน มีนามาไหมจ๊ะ
มา
มาค่
ค่
เสียงยก
ะ
ะ
มือพร้อมกันเลยเนี่ยเขาบอกว่ามาฝั่งนี้บัวแต่เล่นมาไหมคะ
มาค่ะ
มานะ เดี๋ยวส่งข่าวไปนะ ติดตามเพจนะ ตอนนี้บ้านดูธรรมมี YouTube Channel แล้วนะ มีช่อง Channel เป็นของตัวเองอีกที่หนึ่งนะ นอกจาก Facebook TikTok Line มีที่ YouTube ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูล ขออนุญาตส่งคลิปอันนี้ลงใน YouTube ให้พวกเราได้ดังกันนะ
ขอหน่อยนึงนะคะ มาตอกเสร็จแล้วรับกลับไปกินที่บ้านได้เลยค่ะค่ะ
นี่ เออใช่ลืมไปว่า ไอ้ที่จ่ายมาเที่ยวมาตอกเนี่ย ได้ขนมกลับไปกินด้วยนะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ต้องมาตอกเองที่บ้านดูธรรม เนาะมีนาเจอกันค่ะทุกคนขออนุญาตลงคลิปอันนี้นะจ๊ะ